เมื่อประเทศรัสเซียได้บุกยูเครนเมื่อตอนต้นปีนี้ไปนะครับ สิ่งที่ผมได้ยินคนพูดถึงบ่อยเลย ก็คือเรื่องที่แมคโดนัลล์ทุกสาขาในรัสเซียเนี่ยได้ปิดตัวลงไป แต่รัสเซียเนี่ยก็เปิดอันใหม่ขึ้นมาแทนแล้วก็แบบเหมือนเป๊ะเลย พอได้ยินเรื่องนี้แล้วทุกคนสงสัยกันไหมครับว่าเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วแมคโดนัลล์ที่มันเปิดใหม่มาเหมือนเป๊ะเนี่ยมันเหมือนกันขนาดไหน แล้วก็คำถามสำคัญเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เปิดร้านเหมือนกันเลยมาแทนแบบสุดมากๆนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาตอบคำถามทั้งหมดนี้ให้ทุกคนฟังกันนะครับ ในรายการ Mystery World ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีคศ 2022 ที่ผ่านมานี้นะครับ รัสเซียได้เปิดสงครามกับยูเครนไป ซึ่งก็ทำให้ประเทศอื่นๆเนี่ยไม่ค่อย happy กันเท่าไหร่ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา และเพราะอย่างนั้นเองนะครับ ร้านดังๆ บริษัทใหญ่ๆ หลายๆ บริษัทที่เป็นของประเทศอื่นที่มีสาขาอยู่ในรัสเซียเนี่ยก็ได้เลือกที่จะถอนตัวออกมาจากประเทศรัสเซียกันหมดเลย ร้านดังๆ อย่าง Apple แบรนด์ดังๆ อย่างเครื่องดื่มโค้กหรือ McDonald's และร้านดังๆ อื่นๆนะครับก็ได้ถอนตัวเองออกมาจากประเทศรัสเซียนะครับทำให้คนที่ประเทศนั้นเนี่ยไม่มีร้านพวกนั้นให้ไปใช้บริการอีกต่อไป แต่วันนี้นะครับเราจะมาเจาะสิ่งที่เกิดขึ้นกับ McDonald's กันดีกว่า เพราะผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ในประเทศรัสเซียเนี่ยมี McDonald's อยู่ถึง 800 กว่าสาขา และพนักงานที่เขาจ้างอยู่ถึง 60,000 กว่าคนเลยทีเดียว ถ้าพวกเขาต้องถอนตัวออกไปเนี่ยก็แปลว่าเขาต้องปิดแม็กทั้ง 800 สาขานั้นลง และไล่คนงานออกถึง 60,000 กว่าคนนะครับ ซึ่งถ้าลองคิดดูแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นน่ะก็คือรัฐบาลของรัสเซียก็คงมายึดกิจการตรงนั้นไปเลย บริษัทแมคโดนัลล์นะครับก็เลยคิดหาทางออกที่จะทำให้ตัวเองได้กำไรมากกว่านี้ และเป็นทางออกที่ทำให้แม็กสามารถกลับมาเปิดใหม่ได้ง่ายขึ้นอีกด้วย เทียบกับถ้าจะมาเปิดใหม่แล้วต้องมาคุยผ่านรัฐบาลเนี่ยก็คงยากกว่าเยอะแมคโดนัลล์นะครับก็เลยตัดสินใจที่จะขายกิจการร้านตัวเองทั้งหมด 800 กว่าสาขาเนี่ยให้กับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์โกเวอร์อเล็กซ์โกเวอร์นะครับเป็นนักธุรกิจในรัสเซียที่เป็นเจ้าของแม็กอยู่แล้วบางสาขาในรัสเซีย บริษัทแม่ของแมคโดนัลล์นะครับก็เลยตัดสินใจขายสาขาที่เหลือทั้งหมด 800 กว่าสาขาเนี่ยให้กับชายคนนี้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นพนักงาน manager ทั้งหลายที่ทำงานอยู่ในสาขาพวกนี้อยู่แล้ว ก็ได้ทำงานต่อไปไม่ต้องมามีการเปลี่ยนแปลงภายในอะไรเลย นอกจากนั้นแล้วแมคโดนัลล์ยังขายสาขาทั้งหมดให้กับอเล็กซ์โกเวอร์ในราคาที่ถูกกว่าปกติมากด้วย แต่ราคาถูกนี้ก็ต้องแลกมาด้วยการเปลี่ยนแปลงอันสำคัญนะครับ ก็คือทั้ง 800 สาขาของแม็กนี้นะครับจะต้องไม่มี branding ของ McDonald's จริงๆเลยสักสาขา ชื่อบริษัท McDonald's หลักในรัสเซียนะครับที่ปกติจะชื่อว่า McDonald's จำกัดเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น PBO System จำกัดเลย บริษัทของ Alex Gover ชื่อร้านทั้ง 800 กว่าสาขาที่ชื่อ McDonald's นะครับก็เปลี่ยนเป็นร้านชื่อว่า Vishno Itushka ถ้าแปลไทยตรงๆนะครับก็คือร้านชื่อว่าอร่อยแค่นั้นแหละโลโก้ธีมสีอะไรต่างๆนะครับก็ต้องเปลี่ยนไปให้หมดเลยเป็นโลโก้อย่างที่เห็นในภาพนี้ ชื่อเมนูทั้งหลายนะครับก็ต้องเปลี่ยนไปอย่าง McChicken นะครับก็เปลี่ยนเป็นชื่อ Chicken Burger ปกติ หรือแปลว่าเบอร์เกอร์ไก่ปกตินั่นแหละ แต่นอกจากพวกการเปลี่ยน branding ทั้งหลายนะครับทุกอย่างก็เหมือนเดิมเลย เมนูก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีขายกุ้งเพิ่มขึ้นมา ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเพิ่มกุ้งขึ้นมา แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าร้านมันก็เลยเปลี่ยนธีมไปเลย แต่ทุกคนก็ยังรู้กันอยู่ดีนะครับว่าเนี่ยมันก็คือแมคโดนัลล์นั่นแหละ แต่หลังจาก Vishno Itushka นะครับเปิดใหม่ได้ไม่กี่เดือน พวกเขาก็พบปัญหาเรียบร้อยแล้ว คือเนื่องด้วยร้านพวกนี้นะครับไม่มีกำลังสนับสนุนจากบริษัทแม็กใหญ่นะครับก็เลยทำให้การควบคุมคุณภาพอาหารเนี่ยตกลงมาเยอะมากๆ มีคนรายงานเต็มไปหมดเลยว่าคุณภาพอาหารเนี่ยมันแย่ลง มีพบแมลงในอาหาร มีคลิปอันนึงที่ไวรัลขึ้นมาเป็นคลิปกลุ่มนกนะครับกำลังลุมกินวัตถุดิบของเบอร์เกอร์แม็กอยู่ที่มันถูกกองไว้ข้างนอกร้าน แล้วสิ่งที่แย่ที่สุดแล้วนะครับก็คือหลายสาขาเนี่ยเฟรนช์ฟรายหมดตลอดเลย ตลอดชีวิตนะครับผมเคยได้ยินแค่แมคโดนัลล์เครื่องทำไอติมพังหรือไอติมหมด แต่นี่ที่รัสเซียนะครับเจอเฟรนช์ฟรายหมด อันนี้เศร้าไม่ไหวจริงๆนะครับสิ่งที่อร่อยที่สุดในร้านกลายเป็นของหายากเฉยเลยไอ้เรื่องที่เฟรนช์ฟรายหมดนะครับก็เกิดมาจากรัสเซียเนี่ยมีปัญหาในการปลูกมันฝรั่งในปีที่ผ่านมา บวกกับประเทศอื่นๆนะครับก็ไม่ยอมขายมันฝรั่งของตัวเองให้อีกด้วยเพราะเรื่องสงครามทำให้ไอ้ร้าน Vishno Itushka เนี่ยเฟรนช์ฟรายหมดบ่อยมากจนคนบ่นกันเต็มไปหมด แต่ถ้านอกจากปัญหาเรื่องคุณภาพอาหารนั้นนะครับ ทุกอย่างมันก็ฟังดูราบรื่นใช่ไหมล่ะ โดยเฉพาะสำหรับฝั่งบริษัทแม็กอันหลักเนี่ยสรุปคือแมคโดนัลล์เนี่ยก็ขายกิจการในรัสเซียทั้งหมดให้กับนักธุรกิจ ตัวเองก็ได้เงินมา คนในรัสเซียก็ยังมีแม็กกินอยู่ แล้วถ้าสงครามจบลงแมคโดนัลล์ก็เอา branding ตัวเองกลับมาแปะได้เหมือนเดิมไม่ได้ยากอะไรเลย คราวนี้เราทุกคนก็ได้แค่หวังนะครับว่าสงครามจะจบลงอย่างรวดเร็วที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี่ด้วย อย่าลืมคอมเมนต์ข้อมูลแก้หรือว่ามีข้อมูลอะไรเสริมก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันความรู้ให้ทุกคนกัน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราอย่างเช่นเคย ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ